มือนี้นะครับเป็นมือดีวันพุธก็จะมีแนวทางมาแบ่งปันฮานอยลาวนะและที่ทุกคนรอนั่นคือแนวทางรัฐบาลหวยนใบฟ้านะครับประจำงวดวันที่สิบหกันยายนนะครับเดี๋ยวเป็นตัวไหนนะครับมาดูกันหลังจากไล์ก่อนนะครับให้ตัวเด่นตัววิ่งเงินล้านเข้ามาส1บอดงวดนะครับยังไม่หลุดนั่นคือตัวเด่นนะครับนะครับนะ ใช้เข้ามาแล้วนะครับฝากแก้งผลการรับฟังให้ทราบหน่อยภาพชัดเสียงชัดนี่เอ่ยเพราะว่าอยู่ตามจังหวัดพี่น้องฝนตกลิ้นเมื่ดมือนะครับสัญญาณเครือข่ายอาจจะไม่สดเขียนนะครับก็ช่วยแจ้งกันรับฟังหน่อยชัดเย็นพิมพ์หนึ่งเสียงขาด,ขดห,หายภาพไม่มีก็กดศูนย์นะครับ พิมพ์ชื่อเล่นด้วยด้วยพี่น้องเสีด้ทักทายกันถูกรู้จักกันว่าอยู่ที่ไหนนะครับพี่พีกลับตรงไหนอย่างไรนะครับทักทายกันนิดนึงนะเป็นการเช็คระบบนะเป็นการมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์นะครับสวัสนะดีครับคุณกันดาแล้วต่อไปนะเรามาพูดถึงรัฐบาลใครยังไม่เห็นตัวเด่นเงินล้านมั้งใครเห็นแล้วเดี๋ยวจะเท้าความนิดนึงว่าตัวเด่นของจัน นะมันจะสัมผัสกับใบฟ้าเดี๋ยวจะได้เทียบนะใครยังไม่เห็นหรือใครเห็นแล้วนะคะว่าตัวเด่นตัวไหนพิมพ์มาให้ดูหน่อยตัวเด่นรัฐบาลเข้ามาสิบเอ็ดงวดนะครับงวดนี้น่าจะเป็นงวดที่สิบสองในเลขวิ่งเงินล้านเมืกี้มาล่างนะช่วงนั้น งวดก่อนมันสิบงวดเนาะมันสิบงวดมันมาบนแปดงวดมาล่างสองงวดแล้วมันมีงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่เศดมาล่างก็แสดงว่าล่างมาสามงวดครับพี่น้องในงวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนะครับอ่างวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนะมารู้ตัวเด่นบนหรือตัวเด่นล่างจะมาแสดงว่าหลายๆคนติดตามเห็นเด่นห้า่นหกนะครับคือถูกต้องนะมีเงาด้วยพี่น้องขันมันมาเงาเงาสิบบอบ่สพา งวดที่แล้วด็อกอาจารย์ให้ศูนย์และหนึ่งหนึ่งมาล่างนะครับจามันมาบนหยุบมาบนหยุ่แปดงวดไหมงวดนี้นะครับห้าและหเดี๋ยวจะจะได้ดูว่าห้าเป็นบนหรือเป็นล่างหรือหกเป็นบนเป็นล่างมันจะอยู่ที่ใบฟ้าอ่ะพี่คนพิมพ์ใบฟ้ารัฐบาลเห็นแต่ตัวเด่นเด่น,ดน,ดนโอเคแสดงว่าทุกคนติดตามเสียงมูกับห้องนะ ยังไม่เห็นค่ะยังไม่เห็นจะแงบติดตามในแม่น้เพจเสร็จเมื่อสิเห็นตัวเออแต่ว่าในกลุ่มมือจันยังไม่ได้ลงนะครับในกลุ่มไม้ฟ้าแต่ว่าไฟ์สดเสร็จแล้วก็จะได้ไปเห็นอันนี้ถ้าใครแชร์ลงกลุ่มอาจจะลบเนี้ยเพราะฉะนั้นแคบไว้ปลอดภัยที่สดุดเออ้อ เพราะว่ามันพึ่งจะห้าหกวันเองนะครับในระบบเขาน่าจะเปิดอยู่ประมาณวันที่สนะิบเนี่ยวันที่สิบเขาจะเปิดรับนะเยเ้ยนอนภาีอันกอนะเพื่อนั้นก็หาสื่อปัตติีไวนะ้ะฟังจากปากเอนะอ่าใบฟ้าพารวยนะครับประจําวดวันที่สิบหก นะครับชื่อกลุ่มห้อยจันยู่ใต้มไฟฟ้านะครับก็คือกลุ่มห้อยไฟฟ้าอ่อ,อกกนก๊าซินนะครับเด่นห้าเด่นหกก็มีแต่ตัวงามพี่น้องชอบทุกหางนะครับห้ามีห้าหางหกมีหกขางนะครับห้าก็คือบนหกคือล่างเด้อพี่น้องแต่อาจารย์ก็ให้ความสําคัญเท่ากันบนกับล่างมีความเป็นไปได้หมดนะบนก็ให้หนักบนกันล่างล่างก็ให้หนักล่างกันบน วิธีเล่นก็ซื้อลัตเตอรี่ไว้ก็ได้นะลัตเตอรี่เนี่ยมันก็เป็นล่างแล้วเราไม่ต้องไปเล่นล่างเราก็ไปเล่นบนเลยเพราะล่างเราซื้อไว้แล้วก็คือลัตเตอรี่ทําแบบนี้นะครับอาจารย์จะใช้วิธีทําแบบนี้นะซื้อลัตเตอรี่ไว้ตามเลขไทยที่อาจารย์ให้ในชุดสามตัวหลักหาเน้นไปอยู่สองหางหลักหกเน้นไปอยู่สองหางนะครับตามเลขไทยเลขสามตัวนะครับอันนี้คือ รัฐบาลหม่เบฟ้าไปจนวดวันที่16กันยายนนะครับมันสีเฮงสีปังไซวันเกิดไหมนะครับเพราะครบรอบวันเกิดในวันที่12เรียกชื่น้อง <c oughs> อ,าอาจารย์เดี๋ยวจะซื้ออายุอาจารย์ก็มาในตัวเด่นนะอายุของอาจารย์อยู่ในตัวเด่นนั่นหละตัวเด่น5กับ6นะครบรอบ5 6ปีนะครับเกิดวันที่12กันยาปี100ก็ 0. มาถึงสองตัวลองเอาไปพิดจรณนาบิงประมาณนี้มัดนี่พี่น้องมัดแห้งทุกหางเลยในชุดนี้เนี่ยเราไปทําบุญใหญ่มาแล้ววันนี้ทําถนนแล้วมาสร้างศาลาแล้วนะใต้กระเป๋าเนี่ยทำบุญแล้วนะรับรองนะว่ามันจะเฮงจะปังด้วยกันไหมนะครับในวันในเดือนเกิดเนี้ยนะทุกคนครับนะครับมัดนกะนะอยลองลองออกไปหะ ะครับเราทำบุญใหญ่ๆร่วมกันน่าจะมีโชคใหญ่ๆอยู่เนาะประมาณนี้แหละามากักบลาะเออมักกระล่องเลิกห้ามแชร์ลงกลุ่มแล้วล่ะห้ามแชร์ลงกลุ่มแล้วไ่เห็นเนี้ยบัไปหานันกรนี้ชอบเนาะ อ,อีกข้างหนึ่งโอ้ยเบิ้งซ้ำหลวงเจ้าจะแช่เป็นดาดเซตของเจาเ้าละเดี๋ยวไปเห็นนะบลรอดูในกลุ่มขึ้นซ้ำรู้บริมันมาเมียนวดีเริบ้พี่น้องนะเดี๋ยวสิ <c oughs> เดี๋ยวกับสสิีนสุดกันเลยไหมเนี่ยเ <c oughs> อาระม้านนี้เด้อนะประบานนี้แหละนะครับเดี๋ยวฟ้าฝนกำลังจะมาขอทุกคนโชคดีเด้อ